บรรยากาศบ้านเฮาครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ประมาณทุ่มกว่าๆเสียขอหาสองทุ่มครับนี่นี่ ขนาดล่มเด้นี่ขนาดล่มเด้พอนี่รุ่นวาเลี้ยวนี่ นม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 มาแล้วครับนี่ สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับมื้อนี้ แรงนี้มื้อนี้ก็ดีพาพี่พาน้องเบิ่งชมบรรยากาศตอนเขาแรงแล้วก็พรุ่นเสีย อัน ห้างใส่อัน บอนอันตรงแม่งครับตรงไฟแมงดาไหม ก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดมือนั้นมันบ่เข้าท่าปานใดมันบ่อยากมา พรุ่นเลยพาพี่พาน้องเบิ่งน้ำทาหน้าในเนี่ยครับเล็กๆน้อยๆของบ้านเฮา ก็มีห้องนี่ล่ะหลายก็หมู่พี่น้องบ่ทันได้ว่านเขาว่านน้ำน้ำเขาดอกน้ำมันมาแห้ง กบก็หลายๆที่แรกก็บ่ยังรู้ว่าสิสูบน้ำออกอยู่ดอกแต่ว่าก็ เอากบมาปล่อยไว้นี่เป็นสิบๆตัวแล้วครับ มันก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะก็พอได้กินกบน้อยพอได้ มีหวกสอนพ่อนั่นแหละครับ แต่ว่าสิบ่ทันฮู้ดอกว่ามันก็สิบ่ทันมีดอกก็ถึงมีก็สิมีตัวน้อยๆอยู่ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน จังสิพาพี่พาน้องสอนแต่ว่าแรกนี่มื้อนี้พอยังรุ่นสิ พาพี่พาน้องเฮ็ด สังสีใส่อัน เฮ็ดไฟใส่ตรงแมงดา ยังว่าสิส่วนพี่ส่วนน้องมา ไต่แมงดาน้ำกันครับแรงนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพพี่พ่อน้องมาเบิ่งกันครับ นี่นะครับอันพี่รุ่นว่าสิมาเปลี่ยนแปลงใหม่ ที่แรกก็ใส่กำมังยางนี่ มาสังเกตเบิ่งแล้วกำมังยางใหญ่ๆเนี่ยครับ ก็ว่ามันสิดีมันละบ่แม่น นี่ห้างใหญ่ๆนี่ แม่งแกเต่าอัน กระไตออก แม่งแกเต่ากระไตออกตักแตนกะ บืนออก บ้าเสียสูตรใหม่กันนะนี่สันเด้ ก็ว่าสิสิเปลี่ยนนี่แหละครับนี่ เปลี่ยนสังสีออก ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นโค้งสโลปอีกหน่อยเฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นสีสโลปอีกหน่อยกับ ก็ว่าแม่งตกไม้มัน ตกใส่อัน คูไม้บัดนี้สิบ่เอายางเสียบใส่เป็นถัง ก็ว่าแมงดามือหนึงก็ไต่แมงดาไว้ มันก็ขึ้นมาขอบมัน ขอบกับมังยางนี่ครับนี่ มันเนี่ยบดว่าเนาะนี่ มันไต่ออกมาขอบนี่โอ้ปีนขวบปีนไงอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวเนี่ยมันไต่ขึ้นมาขอบน้ำสิพี่รุ่นว่าสิเปลี่ยนไหมเดี๋ยวจังไดก็ให้พี่รุ่นเฮ็ดก่อนเนาะ จังเบิ่งกันว่า ผลออกมา สิคือบ่แมงดาสิมาบ่มือแรงก็มาไต่แมงนำกันเด้อครับมีสามหลอด ก็มีหลอดนี่ก็เก่าแล้วครับนี่สิเปลี่ยนหลอดใหม่อยู่แต่ว่าหลอดนี่ก็ ยังใหม่อยู่ หลอดเทิงเป็นหลอดม่วงครับ เอาให้พี่รุ่นเปลี่ยนแปลงเฮ็ดแล้วแล้วพี่รุ่นยังสิพาพี่พาน้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ไต้ไฟแมงดานำกันเด้อครับมื้อแลง จับแมงแมงดาแมงเก็ดเต่านำกันครับ กาแฟก็มาเด้อกาแฟ อีหลาก็มาเด้อ โอ้เนี่ยแท้ มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ปล่อยกาแฟออกไปหาขี้หาเหี่ยว น้ำหนึ่งแต่หกโมงเช้า จนว่าแปดโมงครึ่ง ไป ไปน้ำผู้เบา ผู้เบาว่ารอไปโอ้ยพุ่นพี่น้องเอ้ยไปโขว่างกัน เก็บหาเก็บเห็ดหาแมงเงาหุ่นแหม่ ไปไหม โอ้ยโอ้ยคุณดอก ไปน้ำผู้เบา ถือผู้เบาเถ่าตัวไป เฮ้ยสนุก พอวอกพอวอกพอน้ำเบือนก็บ่อยากมา กะมาลามามามา เดี๋ยวพ่อพาไปไล่หนูอยู่มามามา โอ้ยมา แกสั่งสิงเดี๋ยวออกก่อนครับนี่ มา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 ลูกมาลูกมา เดี๋ยวเห็นแล้วจังเบิ่งอีกทีนึงครับ สู้หายังเล็กหน่อยตัวนี้ หึ หายัง หายังตัวนี้ กาแฟพาไอ้หายังกาแฟ แม่นหยังนี่ หึ แมงน้ำเย็น หึแต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันหาหยัง หาหยังกาแฟ มันเป็นหนูเป็นหยัง น้ำเย็น เดี๋ยว มึงพากันหาหยังมึง เดี๋ยวรุ่นจมของฟืนออกให้เบิ่งนะเบิ่งนะเบิ่งนะพอหาเบิ่งนะแม่นหยัง แมงน้ำเย็น หื กาแฟกระจ่องพอกาแฟ เอาเอาหาหยังวะ หาหยังวะ หาหยังวะ หาหยังเด็กหน่อยมื้อนี้หาหยังหน่อยนี่เนาะ มันเป็นหนูว่าหยังกาแฟด้วยนี่ โคตรเอ้าโคตรกับคุบกันเลยเว้ย เอาปล่อยเขาหาเรามือพี่น้องเลย มันเหม็นน่ากินบ่ล่ะลูก หึ บ้ยบุคคลลุยแท้แท้ หึมันหยังบุเอาเอาเอา เอาบุคคลฟื้นของ โอ้ยมันยังน้อยเด็กหน่อยเว้ย ทางที่น้องสูนี่ก็ได้ เพราะว่าเมนูซิ่งดอก ข้างพี่น้องเด็กหน่อยมื้อนี้เนาะ สายลุยพี่น้องเลยว่าจะถือกินหนูบ่มีพลาดเอา ไปรูปเฮ็ดนี่ก่อนมันสิคำก่อนนี่ล่ะสู้หาอะไรหนูซิ่งอยู่นี่ล่ะ พูนเก่งหลายวีซ่าห่อนพี่น้องเอ้ยห่อนวีซ่า สายลุยสายลุย อย่ามาจอยแจอยู่แถวนี้กาแฟบอกแล้ว เดี๋ยว พอไปเฮ็ดอันนี่ก่อน มันสิคำ เฮ็ดทางลิ้นใส่ฐาน แม่งมากก่อนหมูแรงมันสิคำก่อนนี่ล่ะ หนูซิ่งดอกพี่น้องเลี้ยวเบิ่ง ไปเฮ็ดนี่ก่อน เอาพี่น้องเอ้ยไกลแล้วไกลควบเป็นจริงแล้วครับนี่ ไก่ไม่ยี่ตู้แล้วครับมาจับซอย
จ้าสวัสดีจ้า
อืม
ในตัวออกมาตั้งในบ้านนั่นพอดีเห็นไปรุ่นงมงมงงัวอยู่ว่ามันเล่าเฮ็ดหยังจ้ะ
มา จับซอยพ่อได้ขึ้นได้สำนีครับ
นี่ล่ะซอยกันจุลคำ
บัดนี้เหลือสังกะสีก็บอกครูทั้งหน้ามากอะคือสิแล้วล่ะครับก็สิได้เปิดไฟไว้
บ่ตีนี่จะขานติ
บ่ซ้ำมันก็แข็งแล้ว
เอากันก็ไปเพียงงัวกันเด้อพยรุ่น
เออไปไป
คำแล้วคำแล้ว
เบิ่งพาพี่พ่อน้องชมบรรยากาศรอบปีตะเวนรถสิตกดินครับ รอบปีตะเวนกำลังสิเข้าหู
พยรุ่น
คุ้มกุกกุกกุกกัวอยู่
พยรุ่นไปแย่งต้นนั้นให้ข่อยแหน่
หึ เป็นหยัง
ต้นนี้ซืนแหมข่อยต้นนั่นข่อยกั้งดีก็ต้นนี้แหม
โอ้ โอ้
ต้นบารมีนี่แหมต้นนั่นจังได๋สิเหี่ยวตูบๆลงมันเป็นย้อนหยังซั่นเด้
โอ้
ให้พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแหน่
<laughs>
ปลูกนำกันหมดทุกคนเด้เนาะมื้อ้นั้นเนาะ
โอ ย ยังว่ามีตู่ไม่แก่มือไม่เลยพี่น้องเอ้ย
อันอันก้นอันฝุ่นทางใต้ออกบัดนี้แม่ตู้ไปก้นดินใส่มาใส่ใหม่
มาตกแต่งไหม
แม่นมันสิติดหรือบ่ติดมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
เออ สิพานว่าพานตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นต้นนี้
โอ
แม่ตู้คาดหวังไว้ว่าต้นนี้สิติดงามก็ต้นนั้นแม่นดินหม่องนี้ก็งามเฮ้อมันเป็นน้ำมันเอาฝุ่นใส่เครื่องถุงปุ๋ยเฮ้อเพิ่นยังรุ่น <laughs> อยากให้มันงามหลาย
้ สีงามกว่าหมูเนาะ อืม <laughs> โอ้ยอย่างงามหลายพี่น้องเอ้ยอย่างงามหลายเลยไตจ่อยคือเขาไว้ลีเตีย
อยาก แม่นก้น ก้นหลุมเอาฝุ่นใส่หลายๆคิดว่าต้นนี้ต้องงามแท้พะนะ
บัดต้นบัดต้นนี้เราซื้อพ่อว่าอยู่นี่
ต้นนี้ข่อยบ่หวังอันนั่นข่อยก็ธรรมดาอยู่บัดต้นนี้ขึ้นจังได๋ขึ้นงามกว่ากัน
ต้นต้นนี้ นี่ ต้นนี้ติดเลยล่ะนี่อืม
ติดแล้วเด้ลักษณะเนาะ
อืมติดเลยล่ะยาวเลยบัดต้นนั้นบัดเจียนอยู่เจียนไป
มันเป็นย้อนหยังล่ะพี่น้อง
อ๋อ เจ้าว่ามันโผดฝุ่นติมีตัว
จังว่านี่ล่ะ
อ๋อจะได้ไปรุ่นเด็ดก้อนมีตัวไปงัวเอาเฟี้ยงให้งัวกินก่อนเดี๋ยวมาแรงมา หาจับแมงดากันด้วยครับสิมันบ่มัน มาเบิ่งแรงนี่ครับ เปิดไป เปิดรถเนี่ย นี่เดี๋ยวดอกนี้เดี๋ยวดอกเดียวนี่มุ่นก็ตีดอกมุ่นก็ตีซ้ำภาคไว้แน่หรอ แล้วมุ่นกับบันสีเนียน
พ่อไป
เดี๋ยว นี่ยุ่ยดอก เนียนนี่ดอกไปเนี่ยลองมือไปหาถังหรือมาใส่
คันเฮ็ดอันฐานใหญ่ๆจังซี่นี่คันลมมาคันไปนี่เป็นตาย้านคักเด้
โอ้ยฮ้อน โอ้ยไปได้ดิกินง่ายปานนั้นร่มหัวกันเห็นมาตรฐานไปตัวเนาะ
จาก บ่แม่นข่อยย้านยามลมมาแรงๆนี่วึบไปแรงๆนี่คือไปยกใหญ่นี่ตาย้านซั่นน่ะ
โอ้ ไปไปขึ้นไฟเลยเดี๋ยวคอยเสียบไฟทางนี้เจ้าจะไปขึ้นไฟ
ขึ้นไปเกิดติ
แม่น
เอาถือไว้
บ่เป็นบักเกอร์เด้ เสียบปลั๊กไฟอ๋อ เดี๋ยวบุโดนก็แล้วเด้อ เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้ววันนี้ แจ้งได้กับมือแรงว่าไต้ไฟกันนะครับไฟแมงดานี่พ่อกดปืบผมมาเลยเดี๋ยวไปรุ่นเจียว ตั้งเหนียวก่อนโอ้แมงไหลกับพี่น้องเลยพ่อเปิดถึงบึมบึมมาเลย เดี๋ยวเหนียวก่อน ย้าย หากูน้ำมาใส่กับแม่นละบัด เออลมเย็นเหยียดข้านครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง บรรยากาศช่วงนี้ครับถือว่าฮ้อนเอ้า คันฮ้อนเอ้าของสี่ลักษณะแบบนี้แต่เก่าบ่มีพลาดครับแมงจะเตา แมงดา จีโปมตักแตน จีนุ่น ต้องมาแล้วครับ แต่เก่าขันเอาเอา หลังจากแม่งมูนี่เงียบจักหน่อยนี่ก็จีแม่นนั่น เราพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วแม่ง จะเตาก็เริ่มมา เริ่มมาแล้วครับวันนี้ก็บ่ทันมาดอกช่วงนี้ก็ลังเหมือนมีดอกตัวจีโปม แม่งจะเตาก็มีดอกครับอยู่ในองค์อันนี้เฮ็ดท่านนี่แล้วสมสมบูรณ์แบบแล้วครับ พอมันมืดมันค่ำก่อน เดี๋ยว ให้แม่งนี่ซาซาอีกหน่อย แม่งจะโต กะทิมาจีปมหรือแมงดา กะทิมาแล้วครับ นี่ยังสิแล้วครับมาเรือมาเอาเด้นี่ ถ้ามันบ่ตกห่อก็จับถิ่มใส่คูเออกันมันคน นะครับ เจ็บ จังได้ก็ลุ้นน้ำกันแล้วครับขึ้นนี่สิมันบ่มัน แมงดาแมงจะโต แต่ว่าครัวเฮ็ดนี่แล้วลูกสาวมีรุ่นเสียซ้ำสาวกาแฟไปเล่นเมาทั้งไหนบูผู้เบาทั้งไหนบูมันตัวเอา สิได้นำหากาแฟอยู่ โอ้ ไปทางไหนบู มือซ้อก็ นำไปเอาอยู่ไกลๆพุ่นรอตีนโคกพุ่น นี่ก็สิเอามันก็ปิตี เดี๋ยวรอแม่งนี่เงียบจังน้อยพุ่นละครับจังมาลุ้นน้ำกันว่าแม่งดาสีมาบ่ขึ้นนี่ แม่งเก็ดเตาสีมาบ่เนาะ เอาเบิ่งกันยาวๆครับ ไปในน้ำเย็น เวลาได้ยินเสียงแมงดามาเสียไป คือเสียงกินนู่นคือเสียงกีปม สิ่งของนี่ก็ว่าท่านได้เก็บได้เมียนอยู่พี่น้องเอ้ยยังหกอยู่ คอยเป็นคอยไป คอยเก็บไปเสร็จละฟืนก็ว่าท่านได้เมียน มาทันที โอ้มีตู่มันย่องกกตะกบ ย่องฝุ่น ใส่ฝุ่นใส่นี่ โอ้สนุกปัญญังเนาะพญาแถนนี่เนาะ คักปัญญัง แม่งอยู่นู่นคือสีร่มๆเหรอ แม่งเมากำลังมาพี่น้อง บุญวันบุญวันอยู่ผุ่นแม่งกิโตกำลังเริ่มมา หลังจากแม่งบางพริกแม่งนี่ออกมูนี่น้อยนี่น้อยนี่เงียบไปน้อยนี่ก็แม่นละบ่นี่ อากาศที่นิ่งๆเอาของสิแม่นโลดครับ เดี๋ยวแม่งดาก็สิมา อากาศนิ่งๆจักหน่อยก่อน แม่งกิโต เสียงยังบุบนึง ทางพุ่น เด้อพี่น้องเอ้ยหาเก็บแมงเก็บเต่าแมงดาน้ำกันเด้อมื้อนี้คืนนี้ สิมาบ่มาสิมานบ่มานเนาะ หาอยู่หากินครับอิสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับแต่ว่า คันเดือนไงมันบ่มาเด้ครับคันเดือนไงคันเดือนไงแก่งจังปังนี่บ่มาเลย ส่วนมากสิบ่ขายมากคันเดือนมืดๆเดือนมืดๆก็แม่นละอากาศสิเอา กินลงไปองค์กัน ผลหลังจากแม่งนี่แหละครับหายไปหน่อย ก็จังสีมา แมงดาเอาจังไดก็จังรอเบิ่งบาสีมาบ่สีมีบ่ขึ้นนี่ สีมันบ่มันครับ สีประเดิมมัน ฐานนี่ไหมบ่ ไฟหลอดล่างนี่ก็จะ มีอายุปีหนึงแหละครับแต่ว่าหลอดเทิงก็สิบ่ทันได้พอปีครับนี่ โอ้ยห้ามปีพอดีตัวบัดนี้เนาะซื้อมาว่าเงิน สิลงหน้าบัดนี้แม่นแม่นแม่น ห้ามปีพอดีอันนี้ก็สิปีกว่าเนี่ย ไปมันอยากจางเนี่ย เอาจังไดก็รอเบิ่งให้แม่งนี่หายพุ่นละครับจังสิพาพี่พาน้องมาหาอีกเบิ่งจังหน่อย ส่วนมากวันนี้มาพุ่นละสามทุ่มกว่าๆหาสี่ทุ่มเที่ยงคืนไปนี่แหละครับช่วงที่มันมาดี รอจังหน่อยครับของดีต้องรอใจเย็นๆครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ประมาณทุ่มกว่าๆเสียขอหาสองทุ่มครับ ลมบึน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 อยู่ ก็สั่งพญรุ่นสิติปิดบ่เนาะมื้อนี้เนาะนี่นะครับ ก็สั่ง ยามใดแมงดาก็จับยัดใส่นี่นี่นะครับ หาเบิ่ง มันล่ม แม่ก็เริ่มหายแล้วครับฟ้าเหลี่ยมเพิบๆอยู่พุ่น สิตกอีกซ้ำหรือเด้บ่ ไฟรุ่นก็เลยมาเฮ็ดอันดึงเสียกแม่งกินนู่นตัวนี้ไหม นี่แม่งกินนู่นเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมครับนี่ อันมาดึงเสียกไว้ ห่วยว่ามันจอหนังกับว่าปานแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เจอกับเด็กหนังเก่าบอกว่าจีวาเนาะ นี่ มัดตึงไว้เลยครับโอ้ยว่ามัน โค้งสร้างจอหนังกับว่าปานเด้อบัดนี้ ตึงไว้กันไว้เพื่อเจียมันล่มแห้งฮะเจียมันจมสังกะสี จมสังกะสีไปก็แล้วจัดต้นตัว แม่งจะโตมีอยู่ครับ แม่งจะโต ที่ปุ่มใหญ่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งนี่ โตใหญ่เป็นเป่งแล้วครับนี่ขี้ปม หมู ส่วนมากก็จะมีรุ่นโตใหญ่ๆสิล่ะขี้ปมมามันมันมามันนะครับ ขี้ปม เอาไว้ก่อน แม่งจะโต กับขี้ปม เอาแล้วพี่น้องเอ้ยสวกมาแล้วครับนั่น แมงดาตัวเดียวนั่นหนึ่งตัวหนึ่งเต็มแล้วครับ บัดนี้เขามามาใกล้ได้ครับนี่ นี่เป็นแมงดาเถือกแล้วครับนี่ตัวนี้น้อยเลี้ยวๆนี่ แมงดาเถือกหนึ่งตัวหนึ่งเต็มแล้วโอ้นี่ตัวที่สองมาแล้วครับนี่นี่ ขนาดล้มเด้นี่ขนาดล้มเด้พอนี่รุ่นวาเลี้ยวนี่ นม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 มาแล้วครับนี่ เพิ่นก็ได้ขึ้นจากต้มมาใหม่ๆเลยบุนี่เนาะ น่ะ โอ้ยไปใส่ละเพิ่นบินมาโมหอดมันล่มแห้งมันตันล่มครับ สองตัวสองเต็มแล้วครับ นี่ สองตัวแล้วเดี๋ยวปิดกระสังแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่ สองตัวแล้ว ท่านมาล้มกันตามมึงลักษณะเราพี่รุ่นว่ามือนี้ บ่ต่ำกว่าสิบเด้กันย่างขี้ไล่ อ๋อมันเป็นไดล่ะ บ่ต่ำกว่าสิบเท่ เพราะว่ามันก็บัดว่าเนาะ ผู้เพิ่นสิมาหลายกว่านี้ก็ว่าบ่สร้างล่ะ แต่ว่า คือว่ามันอากาศเอาๆแหมบัดบัดมาล่มซะ มาล่มซ้ำซะ มาหน่อยมาหลายก็จังเบิ่งเนาะ หาอยู่ น้ำมูนี่ก่อน แม่งกิโตมากว่าท่านของหอด มาบ่หอด นี่ คู่ละสี่ตัวห้าตัวสามตัวไปก็จิ ห่วยก็สิได้ปนอยู่เด้ใส่กับอันแมงดานี่ เฮ้ยข้าวขวดพุโลนกิริดหน่อยครับ กิริลิลิไปเลยกิริด เก็บเอาแล้วครับ ตัวหนึ่ง อ๋อไปอยู่นำกันเนี่ยสู อ๋อเดี๋ยวจังได๋กันไปรุ่น พาพี่พาน้องหาอีกจักหน่อยพุ่นล่ะครับมันสิมาอีกบ่ คันมันเงียบลบนี่ก็ตะเก้ามาเลยเด้ เอาล่ะพี่น้องมานี่ ช่วงบรรยากาศเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าปกติแล้วว่างั้นมันลมแห้งบึนบึนอยู่พอดี อันไปอาบน้ำอาบท่ามาแล้วก็สิพาพี่พาน้องหาเก็บแมงดาอีกครับรอบ ก็ประมาณอยู่สามทุ่ม นี่ละประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ถือว่านิ่งอยู่แต่ว่าก็มีความเย็นๆนิดหน่อยก็มันเอาเอาเลยครับห่วยว่ามันสิคักอยู่เด้ แต่เก่ามันก็มาอยู่ดอก มันก็สิมารอบดึกๆแน่ ห้าทุ่ม ประมาณนี้แหละครับ แมงน้อยๆก็เริ่มหายแล้วเด้เห็นบ่สังเกตว่าช่วงมาล่มเพิ่นแมงบุพริกเนาะ แมงบุพริกครับ ส่วนมาก นี่แมงจะเต่า แมงจะเต่ากำลังมา โป๊กแป๊กโป๊กแป๊กนี่แหละครับ มากเก็บที่คูไว้ก่อนเต่ากันแมงดาก็เก็บใส่กระสังครับใส่กระสังไว้เลย นี่เก็บไว้ถ้าปนไปถึงตัว พักมันยังแล้วได้แมงดาเลย หลายถังเหตุไปท่านแล้วครับเป็นทางการหรือว่าแบบว่าบ่ท่านนี่สมบูรณ์แบบปานใด ตามคิดไว้ แมงจะเต่า งอมงอมมานี่แมงจะเต่าหมู่นี่โอ้ว่ามันคักอยู่ดิ มีแมงดามากตัวไป ไม่อีกไป ขี้ปมใหญ่พี่น้อง เป่งๆ หาเก็บแมงดามกัน ขันพ่อมสีนิ่งๆเนี่ยมันก็มาอยู่ได้แมงจะเต่าจังซี่แหละครับ สมควรก็มาเรื่อยเขาก็เก็บใส่โอ่งใส่ กระถางไว้ เจ้าบ่แม่งยังซอดแซดซอดแซดอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย น่ะนี่ตัวหนึ่ง ปิ่นปุ่มปิ่นไงนี่นี่ มาบ่ถึงทาง ไงไว้หลุด แหล่เร็วปะยัง ปากคนเจ็บหยังนี่แม่งแกเตาหมูนี่ พอมันมีลูกศรอยู่ท้องมันกับขามันขีดแหลม ไปแหลมบ่คือมูน ตัวมุมมุมนั่น นั่นจัง จังบ่ปากคนดีแต่ว่าหมูนี่โอ้ยเผลอบ่ได้ เฮ้ยก็หลายตัวอยู่ อันพยรุ่นใส่อันกะมังยางไง แต่เรื่องมือกับช่วงเมืองหันก็ ไต่ได้อยู่เนาะพอดีพอดีเลี้ยมพอดีกินพอดีปนอยู่ อัน เรื่องเทียเอา เรื่องมือคือหลายอยู่วะ ยามมือเช้าละหายเงียบ แสดงว่ามันออกได้ตัวนี่เสือกมันมาเกาะ อัน ปากกระทังยางแล้วมันก็บินออกหนี มันบ่ทันได้นิ่งบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจิปมใหญ่ ตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยนี่เออนี่ละมันนี่ สังเกตเบิ่งดีๆนะครับนี่ คันเขาเอิ้นว่าจิปมเถิกนี่เนาะนี่เนาะ นี่เป็นจิปมเถิกไงนี่ครับ มันสะบ่นั่นปีกคือบ่อยากเนาะจิปมพันธุ์นี้มันพันธุ์นี้หยังบ่นี่ สังเกตเบิ่งดีๆตัวใหญ่ๆเป่งๆครับนี่ จับก่อนเดี๋ยวสินี้ เฮ้อ บัดนี้ข้าถ้าภาพพี่น้องเบิ่งกันดิ โดดดงนี่ตัวหนึงมานี่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆเป่งๆคือกันนี่ จิปมหยังบ่ เอาก่อน ห่วยกันได้สิบตัว กับแมงดาตัวหนึ่งกับว่ามันคักขึ้นแล้วปน เฮ้ย อยากจะบอกคือบานล่ะ ห่วยมันคือไต่ขึ้นสูงแท้ เออเออเออกัดคนเอาลงไปสักทีซะ ตัวนี้คือไต่สูงสูงแท้นี่ เอามาอยู่ในคูซะมันยังบอกกอกขึ้นได้ อยู่ในคูนี่ นี่พี่น้องไหน สิพอได้ปนอยู่ดอกหอดยามเช้าเนาะ ถือว่าเริ่ม เริ่มนิ่งอากาศนิ่งแล้วครับ นี่พอรุ่นเฮ็ดท่านนี่เลี้ยวได้นี่ตัวนี้ ขยายคู่ไว้ก่อนเดี๋ยวเสียจังใดจัง พาพี่พาน้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเฮ็ดอีกเทื่อนึงอยู่ปรับปรุงให้มันดีๆ เป็นทางการไว้แล้วเฮ็ดให้มันแบบ นั่นอยู่เห็นดีๆ พอรุ่นว่าสิเขาเมียกินข้าวแลงเด้บัดนี้ โอ้พี่แม่งจะเต่าพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง มีสองตัวขึ้นแม่งไงเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองตัวสองตัวพี่น้องสองตัวนี่ตัวหนึ่ง เออโอ้ยปากคนพี่น้องเอ้ยปวดโพโล โอ้ย บ้าบ้า เอาอย่าได้ไรเลยสิบ่ได้ยักตัว คนปากมือคนดีแท้ แมงดาก็จังน้อยมากหรอกอากาศนิ่งหรอ คันมันลมๆมันบ่คายมากครับแมงดานี่ มันลมมันตาดลมบ่ได้มันปีกมันยาวเลยบุ ก็คือแมงเจ็ดโต แม่นหยังนี่ สิได้จ้างกบหน่อยด้วยนี่หึ มึงน่ะ โอ้เขียที่จ้าเปไง มันบ่เห็นบ่วงหนองบ่หึ โอ้เสียงเงี้ยโตตกหรอ โอ้ไว้นี่ ไปพี่น้องเอาเขียที่จ้าไปหาหมูมันก่อน ห้องแบบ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 อยู่พุ่น มันสิ น่ะ อีแบบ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 อยู่พุ่น ป้าผีพ่อน้องเอาเขียที่จ้ามาปล่อยก่อนนี่ตัวนี้ ไปมึงไปหาหมูมึง น่ะไปนี่ มีคือโตพี่น้อง กำลังมา พอได้ป่นได้แก้วอยู่ที่เหลียวเบิ่ง ปอกแป๊กปอกแป๊กมาเรื่อยอยู่ ใส่ไฟหมอแบตซอยเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิได้เดี๋ยวเห็นไก่ เขาไก่มีบ่ได้กันแม่งบักพริกนี่โอ้ยเขาตาเลยก็จบเลยละงานนี่ ปิดเกียร์บ่เลยละงานคันแม่งบักพริกเขาตา มันเป็นตะนายแท้เด้ เสียงอันแม่งเก็ตเตาบีบปอบบีบปอกมา ได้เลยก็โตแล้วสามสอง สาม สามสองว่ะ โอ้ยมาสามกับสองเรื่องพี่น้องเอ้ยมือคักนะ ได้เราสองโตแล้วครับ แม่งแม่งดานนี่ ได้เราสองโตแล้วหอยวันนี้กัน ผมอยากกินข้าวกินน้ำมีข้าวกันจังสิออกมา ยำ อีกทีหนึงครับ ไปกินข้าวกินน้ำก่อนจัง สิออกมายำ จังได้ก็บ่โดนครับกินข้าวข้าวเดียวก็ออกมา นี่กินข้าวกัน